สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาไฟปะทะสีกันนะครับ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ศัตรูอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านไหนก็มาล้วนไว้ ใส่ละใส่ละโอ้ยเห็นแล้วเว้ยสายลอยก็นะกูเว้ยจัดจัดเข้าไปเอ้ยตายมูฟทำไมโอ้คาแดกนักเอ้ยนอนนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปโอ้ยโอ้ยมันกระถึกแมงแต่ว่า โอ้ยนอนลงไปซ้ำซ้ำบ่ได้บ่ได้เพื่อคิวคิวเดียวก็เอาเว้ยมายิงยิงตายตายทำไมโอ้ปากคาแดกดากเอ้ยมาถึก โอ้ยกระสุนเบิดปอกนะมาอีกแล้วบอกมึงมามึงมาสายลอยสายลอยเว้ยสายลอยเว้ยมึงมาโอ้ย แวบแวบโอ้ยเดี๋ยวเถอะเนาะเอ้ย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 โอ้ยขี้ยมดากเลยเว้ย โมมันอยู่ไสอยู่ทางไหนโอ้ยนี่บอกเอ้ยเอ้ยเอามันแนวแนวเอ้ย อยากนอนนะเนี่ยโมเป็นพาเว้ย โอ้โอ้ย พยายามเอ้ยคานเข้ามาสิเพื่อนเดี๋ยวชุบเองโอ้เรียบร้อยปักหาแดกดากมึงเอ้ย ผู้ใดบังอาจซ้ำหมูกูมึงเข้ามา มึงนี่เรียบร้อย ศึกครั้งนี้บ่ขี้คุยเว้ยจัดอย่างเดียวนี่ ตายบ่เหลือหรอกมามึงมาเรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่งเอามันซ้ำอย่าได้เหลือ โมโม่เว้ย ใส่อีกโอ้ ว่าจะมาซอยหมูบ่ให้ซอยแล้วนะนี่ลงไป นอนลงไป ตื่นแล้วก็นอนลงไป เอ้ามึงมา